สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อปซื้อคอนโดใหม่ค่ะทุกคน มีที่ซุกหัวนอนแห่งใหม่ มีห้องเชือดแห่งใหม่
ห้องเชื่อเลยเหรอ
ตีท้ายครัว
แล้วนี่มดดำ
แล้วไม่ใช่มดดำคชามานะ เป็นเจมดลาม
เรียนมดดำ
รับรองว่าหอแต๋วแตกแน่นอน
แน่นอนแต่มีเรามารับแล้ว
ว้าย อันนี้ไม่ได้ป่วยค่ะ แค่ไม่สวยเฉยๆค่ะ
เอาแล้วป่วยเฉลิมฉลอง
มี feel ปาร์ตี้อ่า แล้วก็มาอัปเดตชีวิตรักเราวาเลนไทน์กันด้วยว่าพวกเราเนี่ย
เจอความรักอะไรมาบ้าง
เธอที่เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
เธอมีผู้ชายอีกคนอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ้าอืมกระโปรงกวาดขี้หมา
เลยแต่คนที่เหยียบอยู่โน่นแต่คนที่ขี้อยู่นี่
Poocao Channel ผู้จัดการอแมนด้าป๊อปนะคนเนี้ยแต่จัดการชีวิตตัวเองไม่ได้
อุ้ยเป็นห้องที่แบบ everyday life
อุ้ย อุ้ยนี่คือ everyday life ของเธอคือเธอจัดไฟรอเลยเหรอ
วันนี้ก็คือเป็นวันแรกเลยที่เขากับบุญรอดเนาะมาเยี่ยมเรา
ใช่อ้าวแล้วทำไมกระเป๋าฉันกับกระเป๋าเราอย่างนี้
อ้าวอยู่ได้ยังไงอ่ะ
วันนี้เราตีมอะไรคะ
แดงไหม
แดงไหน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความแดงเป็นของตัวเอง
อืม
แต่คนนี้มีความเทา ไม่ใช่ที่ผมนะ
แน่
อันนี้แดงไหนคะเนี่ย
แดงหวานๆอ่ะ
มีเพลงหวานด้วยเหรอวะ
หนูแดง ทองแดง
หมายถึงว่าภาษาใต้ไง
ตังเป็นพูด
พูดกลางไม่ชัดพน้องผัดตัวนี้อ่ะ
อ๋อหมายถึงหัดพูดเหรอคะ มาในแดงอะไรคะเนี่ย
แดงหนูน้อยแดง
อ๋อน่าจะลอยมาแล้ววันนี้ลอยลอยมาแล้วใช่ปะ
ทำไมคะ
หนวดขึ้นเลยอะ
โอ้ย
อุ้ย แบบนี้
หนูลูก หนูลูก
เธอ
แต่ฉันมาในธีมฟ้า
เออ
ถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าต้องได้บินแอร์ วันนี้มาในธีมเรยาวงโซเวตโซเวตอะไรเนี่ยค่ะ เธอฉันเหมือนไทยนี่เลยอะแบบติดบัตรอะมรณบัตรอะ
บัตรมรณบัตร
ภาษี
ก็หายดีว่ะ
ทำไมแอร์คนนี้ไถข้างด้วยคะ
นี่ไงลูกก็เหมือนเป็นมุตตาแล้ว
เป็นผู้ชาย
มูสั
อ่า
อ่ามาเลยค่ะ สนามอารมณ์ของเราในวันนี้ นี่นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แยมค่ะ
สวัสดี
วาทิตยา
วาทิตยาค่ะ
ถ้าเรียกวาทิตเฉยๆไม่ได้ ต้องเป็นวาทิตยา
เพราะจำได้
วาทิตอะเป็นชื่อ drag แต่ว่าชื่อเกิดอะชื่อวาทิตยา
ชื่อวันนี้คือ
เรียกสั้นๆยมมี่
แล้วเรียกยาวๆอะแยม
แย่
อ่ะ
ใช่ติดตามภูเขาจากโทรทัศน์
on ใน YouTube พี่แยมเป็นพี่ที่ที่บ้านพี่ป๊อปเติบโตมาด้วยกัน
ใช่แม่เขาเลี้ยง
คอนเทนต์วันเนี้ยทำเพื่อพี่แยมเลยนะ ตอนแรกที่บอกว่าพี่แยมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปปาร์ตี้ขึ้นห้องใหม่พี่ป๊อปกันคำถามแรกเลย แต่งหญิงได้ไหม อยากระบายของอ่ะเดี๋ยวมาถึงช่วงแรกดีกว่าช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
เออ
เธอเข้าใจคำว่า reference ป่ะ
ก็นี่จะเป็นหมาประตูนะคะ แล้วก็เชิญทุกคนออกไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีปาร์ตี้มื้อค่ำต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้พี่ป๊อปรีบกลับไหมคะ
รีบค่ะกลับไม่ได้
กลับไป
มือมือมือห้องมัน
นี่เป็นมุมแบบอ่าทำกับข้าวนะคะ ปกติก็ทำกับข้าวกินเองแต่ว่าวันนี้เรามีมือพิเศษเราไม่ทำอันนี้ห้องน้ำไม่ต้องดูหรอกเนาะดูไปก็ได้อ่ะห้องน้ำเล็กๆนะ
ใช่
คะ
living room living room
เพราะเป็นคนที่ชอบกระจกมาก
นี่คือมีกระจกห้องเลย
มีกระจก
ตัวทำงานนะคะ
อ่า
อ่านหนังสือ
เธอทำงานอะไรอ่ะ ฉันมัน
เป็นเทรนเนอร์อ้าวแต่ว่าเราจะทำที่โซนนี้
ถึงว่าเดี๋ยวเธอเล่นกล้ามอกมาซะแน่นเลยมึงล่อมันไปที่อื่นได้ปะกูขอเอาเฮียนี่ไปทิ้งนะ
ใช่ วันนี้แบบ
เธอมันมา มันมาอีกแล้วห้อง
อ่ะต่อมาโซนนี้เราก็เป็นพักผ่อนแล้วก็เราก็ดูทีวี
ดี
อ่
นะคะ
มีด้วย
าทีวี
เออ
สิ่งแรกทุกเช้าที่พี่ป๊อปตื่นมาก็คือ
เช็คว่าถ่านหมดหรือยังซึ่งยังไม่หมดนะคะ อันนี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อีดอก แล้วถ้าเกิดสมมติมันวนมาปีเสืออีกรอบนึงอีกสิบสองปีข้างหน้า
ก็ยังไม่หมดไง มันเป็นโซลาร์เซลล์จะเป็นสายเทคโนโลยี ก็ต่อไปเป็นโซนห้องนอน
มา
อุ้ยว้าว
นะคะก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยหูหลุดตู้เสื้อผ้าเขาก็มีมาให้
ใช่ โทนห้องเนี่ยเป็น feel แบบว่าดำดำแมนแมนๆนะ เราไปดูโซนที่แมนที่สุดของห้องนี้ดีกว่า
แต่งหน้าแต่ง
อุ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่สภาพนี้นี่เธอ
เธอ
ห้องชายแท้เธอ
ห้องชายแท้นะคะ
ดูเลย
อ่ามีมุมหัวเตียงด้วย routine ของเราหัวเตียงมันจะใช้อะไรบ่อยๆนะ โอเค
เอ่อ
เอ
โอเค
เทียนหอม
อ
เออเธอวิวกรุงเทพสวยมากเธอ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 
นะคะโอ้ย
แล้วเธอเธอเป็นคนรักต้นไม้เหรอ
ใช่ แต่ว่าพอน้องย้ายมาเนี่ย น้องก็เฉาเฉาๆนิดนึง
เออเชื่อมุมนี้มันแบบโล่งๆ
เออ
ไหน
ไหม
ฉันว่านี่ต้องมีอะไรเพิ่ม
ไม่มีเปิดไม่ได้จริง
นี่เลยค่ะ congratulation ค่ะ
โล่งๆ
นี่เลยเทียนดิฟทีกลิ่นเบ signature
เออ
ฉันใช้ยังไม่
ดีมากเลยฉันชอบฉันอยากได้ถุงนี้มานานมากแล้วมัน
อุ๊ย ก็รู้ว่าพี่เปาก็มีความชื่นชอบอะไรอย่างนี้
เอางั้นเดี๋ยวคืนนี้ก็ขอนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพราะว่าจะใช้
มึงมึงมาได้ก่อน
พี่ยามเคยมาห้องนี้ยัง
เคยมาแล้วหลายรอบ
มาทำอะไร
ทีนี้เขาเพิ่ง
ไม่เห็นรู้เลยมาได้ไงอะ
เดี๋ยวหาอะไรมากินกัน เป็น feel แบบว่าใช่
มือ
โอ้
ปาร์ตี้กลุ่ม
ย
เมอมอยอัปเดตความรักกันด้วยแล้วก็ไอ้กอร์ดกินชอบกินของทอดมากฉันรู้เลยมันต้องเป็นของทอดแน่ๆเซตใหญ่ๆได้ไหมให้มันเหมาะ
เออพี่ชอบไหม ได้ได้
ให้มันเหมาะกับพวกเราเราพูดกันมาขนาดนี้แล้วเราจะกินอะไรดีคะพี่แอม
เพราะว่า
ชุดไก่ เคเอฟซีค่ะ
oh my god
ไม่ต้องเลือกเลยเบียร์
อ่ะเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้
ว้าว
มาแล้วค่ะ
โอ้ยเยอะมากทุกคน
หอมหอมอุ้ย อีพี่กันเนี้ยจริตเวลาพูดคอต้องเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ มันหนักไงบ๊อบเพ
วันนี้ภูเขาบุญรอดเลี้ยงเองเนื่องในวันขึ้นบ้านใหม่
อ่า ขึ้นบ้านใหม่
เออ
ลูกค้ามาโดดรุ่น
วันนี้ไหนเราสั่งอะไรบ้างพี่ก๊อต
นี่เลยพวกเราชุดแก่เดิมใดแก่เน้นๆทุกคน
เออ แล้วก็มีชุดไก่ล้นใจมีเป๊ปซี่ในเซตด้วย
อ่า อ่า
เราสามารถกด add ของอร่อยต่าง ๆ นะคะที่เพื่อนๆชอบเพิ่มเติมมาได้เลยเนาะ
ใช่
นี่ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ก็สามารถสั่งมาทานที่บ้านได้เลย
เออ เอ
อ่าดู
ค่ะ
อ
ไปเลยลูก
กูชอบไก่ไม่มีกระดูก
อ่านี่ไง
เธอไม่มีกระดูกเลยไม่ใช่ไก่
มันเป็นเบรก
เทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถมี moment joy ๆหรือว่าแชร์ประสบการณ์แห่งความรักแชร์ moment แห่งความรักในพื้นที่ของตัวเองได้นะคะ นี่เลย KFC เขาก็เหมือนว่าออกเซตมาเพื่อปาร์ตี้ง่ายๆอยู่ที่บ้านเทศกาลแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุดไก่เต็มใจ 199
และไก่ล้นใจพร้อมแบบซี่
สองห้าเก้า
259 และได้หลากหลายด้วย มันคุ้ม
มันตัวมืออย่างเดียวเลยนะ เออแล้วเนี่ยยิ่งเข้าช่วงแบบเทศกาลวันแห่งความรัก คนก็มักจะแบบชอบออกไปแบบทำคอนเทนต์บ้างพอไปข้างนอกแล้วแบบมันต้องต่อคิว
ใช่จองร้านดังนู่นนั่น
เรา ใช่ไหม
จริงหมดเลย
นี่กว่าจะได้รูปแล้วก็ต้องรีบถ่ายรีบทำคอนเทนต์กับบางคนอาจจะไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้นอะไร
เออรีบกินรีบ ใช่ ที่จะ
เนาะ
อย่างเงี้ย
ร่างกายตัวเอง
บางคนมันลืมคิดไปว่าแบบอยู่บ้านเราก็สามารถอ่ามี feel ปาร์ตี้ยิ่งมีเพื่อนมาด้วยก็คือแบบจะสนุกมากขึ้น
เป็นตัวเองได้ จอยอ่ะ
จริง
เราขอเป็นตัวเองเลยได้ป่ะ
มือใครอ่ะ
เลยาวงสเวตวงสเวตอะไรเนี่ยแหละเดิม
โอ้
ไม่ต้องบอก
หนูกลับวัดไปกับอาตมาเลยค่ะ
นี่
เอาแล้วนะ
อุ้ยเหมือนเดิมเลยครับ ความเหนื่อยของคนอื่นอาจจะออกไปทำงานกระเทยอะความเหนื่อยคือหนึ่งใส่วิกสองขนตาพอได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมันก็แบบว่าไม่ต้องฝืนเลยเป็นตัวให้เต็มที่
เออเธออะ จริง เออ ถ้าไม่ใช่อย่าฝืนกินไม่ต้องฝืนกับมื้อพิเศษที่
ถ้าไม่ใช่อย่าฝืนฟินไม่ต้องฝืนกับมือพิเศษที่ KFC มันหอม
มันยั่วยวน
มันหิวเธอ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 หนูคุยกับเพื่อนก่อน
สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางของ KFC ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าร้าน Self Pick Up Drive Thru
ไรทรู
Drive Thru แอปพลิเคชัน KFC Thailand
อ่า
เว็บไซต์ kfc.co.th หรือโทร 1150 ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
เออ
บ้านใคร Poocao Channel
ปาร์ตี้วาเลนไทน์เนาะช่วงเทศกาลวาเลนไทน์มันจะเป็นในเรื่องของอะไรไปไม่ได้เลย
ความรัก
เนี่ย เราทำทุกอย่างเพื่อให้นางอะได้มีบท
เอ อ
สถานะหัวใจของแต่ละคนเป็นยังไง
อ่าเป็นพี่ยามเหมือนเพื่อนแขกรับเชิญ
โอ้อย่างนี้นี่เองอ่ะคนต่อไปเลย
ตอนนี้ว่างมันก็มีแบบผ่านมา
กลับมาทีละคืนบ้างสองคืน
อุ้ย ร่างของเธอเหรอบูร่าของเธอ
ฉันก็โสดค่ะใช่หรือเปล่าพวกเรา
ฉันนี่สถานะฉันคล้ายๆ KFC เลยแต่เป็น
ทำไม
FWB
โอ้ยเดวิดไม่ได้ฟินเหรอ
เปล่าประกัน
บ๊อบโสดหรือเปล่าเราดี
โสดมะเหงามาก
ความรักในอุดมคติของแต่ละคนเป็นยังไง
เป็นคนชอบคนตัวสูง มาดู smart อะมาดูเท่เออ
อืมเออ คนนี้ก็ดู smart smart heart
บ๊อบบ๊อบ
ของพี่แยมเป็นไงครับ
ไม่อยากได้แบบคนที่แบบเข้าใจเรารับในสิ่งที่แบบ
เรื่องความสัม
ไม่รู้
เราเป็นได้
อ่ะพี่กรณ์พี่กรณ์
พี่เป็นคนแบบว่ารู้สึกกับคนง่ายมาก
คือว่าอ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 ่า
รักคนง่าย
ไม่ไม่มีแฟนก็ก็ไม่เป็นไรก็อยู่กับเพื่อนได้
อืม
แล้วขอหลับเป็นไงบ้างงงรัก
ไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์แบบแฟนแล้ว แต่ฉันคาดหวังความสัมพันธ์แบบนายทาสเอา
เหรอ
ฉันไม่อยากให้เลิกทาสเลยอะ
อยากกลับไปสมัยก่อนร้องห้าเหรอ กลับไปดี
เฮ้ย
ถ้าเกิดสมมติจะมีใครสักคนที่เข้ามาก็อยากจะได้เป็น feel เหมือน feel เพื่อนอะต่อบทหนูรัดเป็นตัวเองได้เต็มที่ อุ๊ย เป็นตัวเอง
อย่าฝืน
อย่าฝืนอะไรอย่างเงี้ย
คือ
พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ฉันขอเชื่อมเลยได้ปะเชื่อม
ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มาต่อเลย
อุ้ย
อ๋อ
อันนี้เรามาเข้าเรื่องบทสนทนาที่มันแบบ ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ดีกว่าเนาะ
อืม
เอาเราไม่ได้แล้วว่าดิโอ๊ย
มันเป็นความรักตอนสมัยเข้ามหาลัย แล้วพอเข้ามาในคณะใช่ปะจนได้รู้จักพวกเธอฉันก็ได้รู้ว่าอีดอกการแต่งหญิงนี่มันสนั่นอยู่นะ มันคือความสุขอ่ะ
มันคือตัวเราอะเนาะ
ใช่
เอ้ยมีคนเป็นคือตัวเราอะเนาะ
เราเนาะพยายามห้ามเราไม่ให้เราเป็นไม่ให้เราทำจนเรารู้สึกอึดอัดแล้วเราตัดสินใจได้ง่ายมากเลยเอองั้นเลิกเถอะอะไรเงี้ย
อืม
เพราะสุดท้ายต่อให้เราจะรักคนอื่นมากแค่ไหนเราก็ต้องรักตัวเราเอง
ใช่ ใช่พอยังแต่งมาถึงทุกวันนี้อะนึกออกปะฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันให้ความสำคัญกับเรื่องแบบว่าใครเข้ามาแล้วมาฝืนความเป็นตัวฉันอย่างเงี้ยฉันก็จะค่อนข้างไม่โอเคจริงๆเอาให้รอดไปไง
จริง เออ อืม เข้าใจ อ้าวจะเหรอฉันอะเคยเจอแบบคนที่แบบว่าไม่ให้เกียรติกันเลยแบบ
คนนั้นใส่เสื้อแขนยาวสีแดงมะ ไม่ให้เกียรติกันเลย
โชคดีเป็นสีส้มเข้ม
เช่นแบบว่าที่เป็นอยู่เนี่ยเธอแกล้งเป็นหรือเปล่าคอนเทนต์หรือเปล่าเลยเอ้า
แรงมาก
คนใครจะไปแกล้งเป็นอย่างนี้แล้ว
อืม
วันนี้ก็เลยขอบอกเลยว่าแกล้ง
แก
ไม่ว่าจะหล่อแค่ไหนหรือดีหรือรวยแค่ไหนถ้าแบบไม่เคารพซึ่งกันและกันคือเลิกเลยจบ
อืม ใช่ถ้าไม่เคารพไม่เคารพซึ่งกันและกันคือคือบายเรื่องเรื่องความเป็นตัวเองนี่มันก็คือสำคัญกับเรามากจริง
อืมดี อืม
อ่ะพี่แอม
ก็คือคุยกันเขาก็ชวนแบบไปกินโน่นกินนี่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เลย
อินมากรัก
อืมแบบ
ไอ้คนนั้นที่คุยกันนานไหมพี่ยามก็คือแบบ
มาก
ก็นานนะเป็นปีสองีปี
สองป ที่นานอยู่นะ
คือหกเดือนครั้งหนึ่ง
ขอหรือเปล่าคะ
หกเดือนตอบแชททีนึงทั้งหมด
อืม
ใช
สี่ครั้งรวม
่แบบไป
ได้สองปี
เป็นสองปี
ใช่ไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ
เออเออเหมือนประมาณว่าแบบให้ความหวังเหมือนมีคนใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยเออจนเรารู้
อ่า
แต่เขาบอกว่าเออก็ยังเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
อืมอ่ะ
อ่ะพี่ป๊อป อ่ะ
อุ้ยแต่ว่าหล่อมาก
เอา
เอา
ยังไม่จบ
ไม่ move on ค่ะ
คนอื่นเขาสมมติหน้าตาไม่มีผล
ฉันรักเขา
อ่ะพี่ป๊อป
คือมันก็เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบเออก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่พอมันแบบมาถึงจุดหนึ่งใช่ไหมมันถึงจุดที่แบบ
เออ เออ
เออ มันก็ไม่ไหวอย่าฝืน
แต่
ย้อน
เป็นไก่
ของฉันน่ะเขาเคยบอกว่าแบบ
เอายังไม่จบอีก
เขาเขาบอกว่าเขาชอบฉันนะที่ฉันแต่งหญิงอะ
อร่อยมากเธอเนี่ยหอมเลยอ่ะ
มีความรักที่เบ่งบานน่าจดจำของทุกคนไหม
เออ เออพอกันเลยแท้
ก็เป็นความรักครั้งล่าสุดแหละนานสุด นี่แหละมันคือนิยามของคำว่าความรักที่ฉันอยากมี
อืม
คบกันมาประมาณหกปี สนุกจังเลยความสัมพันธ์อันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าจะแต่งหญิงหรือว่าคบเพื่อนแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็รับได้เขาเข้าใจความเป็นเราทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยคอย support เขาในสิ่งที่เขาแบบกำลังเผชิญอยู่ด้วยอะไร
อืมแค่ขอเลยแบบต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันเหมือนคนที่ยอมรับฉันทุกอย่างแบบว่าจะเป็นอย่างนี้แบบเป็นบ้าเป็นโบแบบอะไรต่างๆคิดถึงเอา
อืม เออ
เอาโทรเลยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เอาว่า โทรเลย
ก็หวังว่าแบบวันหนึ่งที่ได้กลับมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าพี่แอมความรักที่น่าจดจำอืมอืมฉันชอบมากเลยอ่ะไม่ว่าจะผ่านมากี่คำถามมาพี่แอมคือเคสเคสเดียวแล้วตอบทุกคำถามเลยนะ
ครั้งนั้นแหละครั้งเดียวไม่มีจริง
อืม
เป็นคนจริงจังกับความรัก
เป็นคนไม่ move on
ๆเออ
ของฉันรู้สึกว่าช่วงที่ช่วงที่กำลังแอบชอบแล้วที่มัน
Proper Love
puppy love
ฉันพูดผิดเธอ
มันรู้สึกว่าเออเราอยากไปโรงเรียนเราอยากไปตอนเช้าไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 แต่เธอเรียนภาคค่ำไม่ใช่เหรอ
อืม
ฉันรักเขา
เห็นไหม
กูรู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหม
กูรู้แล้ว
แต่มีคน ไม่ move on เลย
เรื่องการของความรักแบบเนี้ยก็ทุกคนสามารถมี moment
เจอกับเพื่อนของคนที่เรารัก
ใช่แบบเป็นตัวเองด้วย
มีไก่เคฟจะมาจอยเราด้วย
ซุปไก่เต็มใจ 199 ไก่เน้นๆนะคะ หรือเป็นซุปไก่ล้นใจ 259 นะคะ ที่มีเป๊ปซี่ในเซ็ตด้วย
มันดี
คุ้มมากนะคะ ต้องให้เลยกับ KFC
สำหรับเรื่องราวความรักของพวกเราในวันนี้สอนให้รู้ว่า
ถ้าไม่ใช่อย่าฝืนฟินไม่ต้องฝืนกับมื้อพิเศษที่ KFC
ค่ะ อย่าลืมชวนคนที่เรารักเพื่อนที่เรารักมาปาร์ตี้ง่ายๆในพื้นที่แห่งความเป็นตัวเองแบบนี้ได้เลยนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ที่ใต้คลิปนี้นะคะ
อุ๊ยใครอยากเห็นพี่แยมพี่ป๊อปมาอยู่กับเราอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Poocao Channel
Drive Thru
อันนี้อเมริกันมาก
ไม่
อเมริกันแชฟ
เว็บไซต์ kfc.co.th
H
เว็บไซต์ kfc.co.th
H
เว็บไซต์ kfc.co.th
H
เว็บไซต์ kfc.co.th
ถ้าไม่ใช่อย่าฝืนไม่ต้องฝืนกับมือ
KFC